กาเรนะ สังฆัง โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
โน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆภะคะวะโตสาวกสังโฆโตสาวกสังโฆสามีจิสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิวิธินาจิตวามุนินโทตันเตนะสา
ภวตุเต
ชยมังคลานิมาราติเรตมภิโยจิตสาปราติงโกรังคณาอังคันเตสุตันตวิจินานิตวามุนินโท
ตันเต
ชสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกจวรังกมัสเนวสุตารุณัง
ตินา
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตมามหากตาธัมมาอมามหากตารมณะปณิตาธัมมานิธัมมานาคเหตุกาธัมมานาคติปฏิโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปตารมนาธัมมาปัจจุปันนาร
มนา
ธัมมา อัจฉตา
ธัมมาปหิทธาธัม
ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ยุคปัจจุบัน บ้าน ที่สุดก็คือทำไร่ทำนา เป็นอาชีพหลัก ลักษณะของการทำไร่ทำประเพณีปฏิบัติ เราโดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง ในการทำบุญทำกุศล ที่มันเปลี่ยนแปลงไป การเชื่อมต่อระหว่างงาน มันก็รู้สึกว่าจะขาดหายอะไรไปเป็นบางอย่างบางช่วง คนรุ่นเก่าก็จะมีอายุเยอะ ก็จะ ไม่สัมผัสเท่าไหร่ ก็ได้แต่บอกจะสอน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
อิมัง
อิมังสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โพธนัง
โพธ
รัง
ตกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
สาธุ ปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุมหากัน
ตัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง นิมยังพันเต
มะตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิสัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเตพระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จง
จงรับ
มะตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวาร
เจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของ
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
และขออุทิศให้
และขออุทิศให้
คุณพ่อคิดนันทสิงห์
คุณพ่อคิดนันทสิงห์
ผู้ทำการละล่วงลับไปแล้วด้วย
ผู้ทำการละล่วงลับไปแล้วด้วย
สิ้นกาลนานเทอ
สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ
ยกถวายพร้อมกันสาธุ
ยาปนายาวิหิสุภรติยาพรหมจริยานุกหายาปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ
ผู้ใดมีภารกิจสิกลับก็ ทางเจ้าภาพเพิ่นก็ได้เตรียมให้คือเพื่อบ้านเพื่อซองให้ผู้อยู่เฮียนอยู่ซ่านได้อยู่ได้ เย็นบ่มีค่าแรงแต่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าต้องพอฟ้าวค่าแรงมันแพง ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ ซอยค่อย
นันทสิงห์ มรณะโลเก ปูถึกย่าสุบินนันทสิงห์ ตาแพงยายมีประอาง พ่ออินพ่อสุพินประอาง พ่อใบนางเฉลิมแต้มทอง พ่อเทยา สุกละมัจฉา มรณะโลเก อิมัง ปังสกุลจีวรัง พระการนัง พิมโพพิมพัง เสนาสนัง ปัจจยฐานัง สัปปริวรัง พุทธ ทุติยัมปิ อิมัสมิง อิมัสมิง บันดาเป อิมานิทสิง มรณะโลเก ปูถึกย่าสุบินนันทสิงห์ ตาแพงยายมีประอา พ่อ พระนิพพาน เบื้องหน้านู้นเธอ สาธุสาธุ สาธุ
อุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุจันติเตสังอุปัสโมสุโข สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาคิตวานิรุจันติเตสังอุปัสโมสุโข สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาติเตสังอุปัสโมสุโข
การเรียนครับ ในงานของคุณพ่อคิดนันทสิงห์
ยกถวายเอาเส้นใจเอ้ยร่วมโมทนีถวายของบุญเธอคิดนันทสิงห์และคุณตายาย สาธุ
เตรียมตัวละครนี้เปตังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพ จันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวะ สุขี ที ขายุโกภวะ เนจังวุธาปจายโน โร ธรรมาวันทันติอโนสุขัง ภาลังอายัญจโก ทากินาทินา ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสาภพุทธาโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปโนสุโมโหตุจะสุเยขังพระมจาริสุปัทมังวาจากัมมังปทากินังมโนกัมมังปณิติเทปทากินาปทากินานิกัตวาเน ปทากิเน สัพเพพุทธา ภลปตาปเจกจะเตเชนะระขังพันธโส อภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนโค สังฆังนามามิ กราบอธิษฐาน
เอาไปส่งครูบาอาจารย์เพิ่น
ก็ขอเจริญพร
กับข้าวกับน้ำก็ยกไปตั้งโต๊ะพี่น้องป้องปลายคุณตาคุณยาย
ขออนุโมทนาคณะญาติโยม ญาติพี่น้องทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญ
ก็กินข้าวน้ำกันก่อนนะครับ
บำเพ็ญกุศลศพอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อ่า ขอบคุณทุกท่านทุกท่านก็มาสุดท้าย
ให้แด่คุณพ่อคิดนันทสิงห์ก็ขอให้ดวงวิญญาณท่าน
นะครับ อ่าบัดนี้ก็
จงไปสู่ในสุคติ
สิ่งของส่วนใด
ในสัมปรายภพโลกสวรรค์
อ่าที่ขอบคุณทางคุณพ่อ
ขอให้ท่านเสวยสุขมีความสุขในภพชาติของท่าน
อ่าเจ้าหน้าที่ จัดการส่วนตัวที่เพื่อนนี่
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
อ่ายกมาตั้งคุณด้วยตั้งคุณก็มรรคนายกอีกหกนะครับ อ่าคุณพ่อสวัสดิ์ใจแก้ว คุณละ ไผว่าเสียสี่ท่านนะครับเข้าไปก่อน อ้าวอ้าวว่างไว้เดี๋ยวไปนั่งถ่ายอยู่หันละ ซื้อเอาจังนั้น สมจิตคุณยาย ไม่
ก็ขอ เจริญพรขออนุโมทนาคณะญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วม ทำบุญตักบาตรบำเพ็ญกุศลศพ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อคิดนันทสิงห์ ก็ขอให้ดวงวิญญาณคุณพ่อท่าน จง ได้รับอนุโมทนาอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลเสวยสุขในสุคติสัมปรายภพโลกสวรรค์ มีความสุขในภพในชาติของท่านยิ่งยิ่งขึ้นไป และ บุญกุศล และขอญาติโยมทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ เช่นเดียวกัน ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร สวัสดีน้องเหมยน้องเปา ปิดเทอมแล้ว จ้าคนดีคนเก่งนะจ๊ะ ขอเจริญพร